โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยสั่งซื้อไปตั้งหลายวันแล้วไหนบอกว่าได้วันนี้วันนี้รอจนจะเย็นอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเปปเปอร์มินต์ตื่นเต้นเปปเปอร์มินต์ตื่นเต้นเปปเปอร์มินต์มีพัสดุมาส่งเย้เย้ในที่สุดก็มาแล้วโอ้โหดีใจสุดๆสั่งซื้ออะไรอะกล่องใหญ่ๆเนี่ยกว่าชูการ์บาวจะแบกเอาขึ้นมาให้ถึงเนี่ยเกือบจะตกบันไดอะเออน่ะเออน่ะของส่วนตัวฮะ ของส่วนตัวเดี๋ยวนี้เปปเปอร์มินต์มีของส่วนตัวที่ไม่บอกชูการ์บาวแล้วหรอแหมนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องซีเรียสนะชูการ์บาวนี่นี่ในครัวไม่มีอะไรทำแล้วหรอลงไปทำอะไรในครัวเหอะไปชื่อไม่อยากให้รู้ไม่รู้ก็ได้ไปแหละน่าสงสัยจริงๆเลยเปปเปอร์มินต์สั่งซื้ออะไรมาต้องทำตัวให้มีความลับด้วยแล้วแอบดูอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหนๆดูสิว่าจะสวยงามตรงปกหรือเปล่าเปิดเลยเปิดเลยทาดาทาดา มาแล้ว ผ้าคลุมล่องหนแฮร์รี่พอตเตอร์ส่งตรงมาจากฮอกวอตส์ฮะผ้าคลุมล่องหนเปปเปอร์มินต์อยากจะแต่งตัวเป็นแม่มดเหรอเนี่ยโห สวยชะมัดไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยพอเราใส่ไปปุ๊บต้องล่องหนปั๊บแน่ๆเลยฮะเปปเปอร์มินต์คิดว่าจะล่องหนได้จริงๆหรอลองใส่แล้วลงไป test ดีกว่าว่าจะมีใครเห็นเราหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่าทางสนุกแล้วสิชวนแก๊งสามแฝดแกล้งเปปเปอร์มินต์เล่นดีกว่า เด็กๆเด็กๆเด็กๆนี่นี่เด็กๆจุจุจุพี่มีอะไรสนุกสนุกมาชวนกันเล่นพี่เปปเปอร์มินต์น่ะเขาสั่งซื้อเสื้อคลุมล่องหนมาแล้วเขานึกว่ามันล่องหนได้จริงๆเดี๋ยวพอพี่เปปเปอร์มินต์ลงมาพวกเราต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นเขานะได้เลยค่ะแค่คิดก็น่าสนุกแล้วว้าวใส่แล้วสวยเท่ดูมีสง่าราศีชะมัดตอนนี้เราคงล่องหนเรียบร้อยแล้วได้เวลาสนุกแล้วสิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลงมาแล้วทำเฉยกันนะทุกคนทำเฉยโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าลองเดินผ่าเข้าไปตรงกลางสิถ้าไม่มีใครทักแปลว่าไม่เห็นเราจริงๆนั่งนี่ดีกว่าเออเออพี่ชุกกระเบาคะพี่ชุกกระเบาเห็นพี่เปปเปอร์มินต์ไหมคะวันนี้พวกเราไม่เห็นพี่เปปเปอร์มินต์เลยเออน่าจะนอนเล่นอยู่บนห้องนั่นแหละพี่เพิ่งเอาพัสดุขึ้นไปให้เหมือนจะได้ของเล่นใหม่มาไม่ต้องไปกวนพี่เขาหรอกอุ๊ยพี่เปปเปอร์มินต์มีของเล่นใหม่เหรอคะอยากรู้จังเลยนะว่าเป็นอะไรฮ่าฮ่าฮ่าจ้างให้ก็ไม่บอกอุ๊ยจะว่าไปนอกจากเราล่องหนแล้วพวกนี้จะได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเนี่ย test หน่อยดีกว่าสวัสดีจ้ามีใครได้ยินเปปเปอร์มินต์ไหม ว้าวสุดยอดนอกจากจะไม่มีใครเห็นแล้วยังไม่มีใครได้ยินอีกหืมจะพวกเด็กซนพี่ไม่บอกหรอกว่าพี่มีของเจ๋งๆไม่งั้นต้องมาแอบเอาไปเล่นซนกันแน่นอนอันเนี้ยพี่ห่วงนะขอบอกฮ่าฮ่าฮ่า มินโซจุจุมินโซเออเออมินโซเขาขำอะค่ะเมื่อกี้มินซึมอะเผลอไปจักกะจี้เท้ามินโซอะใช่ไหมใช่ไหมมินโซใช่ค่ะใช่มินซึมอะชอบแกล้งจักกะจี้เท้ามินโซมินโซเลยหัวเราะขึ้นมาเฉ ย อุ๊ย เปลี่ยนเรื่องพูดดีกว่ายายมินโซนี่หัวเราะพี่เปปเปอร์มินต์เดี๋ยวก็โดนจับได้กันพอดีอะพี่ชูกระเบาคะวันนี้มีขนมอร่อยๆพวกเรากินไหมคะ มีแน่นอนจ้า อุ๊ย นี่ได้เวลาขนมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้ เปปเปอร์มินต์ล่องหนก็ไม่ต้องกินละกัน ขนมมาแล้วจ้าทุกคน วันนี้นะพี่อุตส่าห์ทำเค้กบ้านช็อกโกแลตของโปรดพี่เปปเปอร์มินต์แต่พี่เปปเปอร์มินต์ไม่ยอมลงมา งั้นเดี๋ยวใครอยากกินก็กินเลยนะ ไม่ต้องไปรอพี่เปปเปอร์มินต์หรอกเสียเวลา โห เค้กบ้านช็อกโกแลตของโปรดชุกกระบาวนี่ใจร้ายชะมัด เราไม่อยู่ก็เรียกได้นี่นาฮึใครจะไปยอมอ้ำอุ๊ย พี่ชูกระบาว เค้กบ้านช็อกโกแลตหายไปไหนแล้วอะคะหา นั่นสินั่นสิ เมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนี้เลยนี่นาเฮ้ยหายไปได้ไงอะจริงด้วยค่ะ จริงด้วย นี่มินซึมชักจะกลัวๆแล้วนะคะเนี่ย บ้านเรามีอะไรแปลกๆแบบนี้ด้วยหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกชะมัด ทุกคนทุกคนไม่ได้ยินเปปเปอร์มินต์ใช่ไหมล่ะ เปปเปอร์มินต์กินเองแหละ ขอบอกว่าอร่อยมาก มัวจะตกใจกันอยู่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้น กินเค้กกระต่ายน้อยด้วยเลยดีกว่าอ้ำหาพี่ชุกกระเบาคะเค้กกระต่ายน้อยที่มินโซเล็งไว้หายไปแล้วค่ะ อุ๊ย แย่แล้วทำไมอยู่ดีเค้กหายแบบนี้เนี่ย พี่ว่าบ้านเราอะต้องมีสิ่งไม่ดีซ่อนอยู่แน่เลย สิ่งไม่ดียังไงคะพี่ชุกกระเบาก็พวกปีศาจตัวแสบจอมวายร้ายไง ที่ชอบทำตัวหลบๆซ่อนๆ พอเราเผลอก็มาแอบขโมยของเราไปไง โอ้โห ชุกกระเบานี่ตั้งใจว่าเปปเปอร์มินต์หรือเปล่าเนี่ย เปล่าหา หาพี่พี่ชุกกระเบาพูดกับมินเซใช่ไหมคะเมื่อกี้เนี้ย อุ๊ย ใช่จ้ะใช่จ้ะพี่จะบอกว่าเปล่าเปล่าน้ำเปล่าอะน้ำเปล่าหมด เดี๋ยวพี่ต้องโทรสั่งให้เขามาส่งที่บ้านเราแล้ว ไม่งั้นเราจะไม่มีน้ำกินอ๋อค่อยอย่างชั่ว นึกว่าจะได้ยินที่เปปเปอร์มินพูดซะอีกอ่ะอ่ะทุกคนกินขนมกันเถอะ เดี๋ยวพี่มีข่าวดีจะบอกอ้ำอ้ำอ้ำข่าวดีเลยค่ะพี่ชุกกระเบาอ้อยยายมินเซจอมแสบมานั่งทับขาเปปเปอร์มินทำไมเนี่ย ข่าวดีก็คือ ปกติแล้วหลังกินขนมเสร็จจะเป็นเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกันทำงานบ้านใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้พี่มีข่าวดี เป็นวันไม่ต้องทำงานบ้าน ทุกคนกินเสร็จก็นอนกันให้ตามสบายไปเลยหาไงเป็นงั้นน่ะเปปเปอร์มินอุตส่าห์ล่องหนหายตัว จะได้ไม่ต้องทำงานบ้านกลายเป็นวันนี้ไม่ต้องมีใครทำเลยสักคน จริงดิ เย่เย่พี่ชุกกระบาวใจดีที่สุดเลย งั้นเป็นพรุ่งนี้ทำงานบ้านคูณสองกันเลยดีไหมคะพี่ชุกกระบาวถูกต้องจ้าพรุ่งนี้ทุกคนต้องช่วยกันทำงานบ้านคูณสองโถเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราใส่เสื้อคลุมล่องหนอีกก็ได้ ถ้าอย่างนั้นมินโซนอนกลางวันดีกว่า มินโซง่วง มินโซนอนโซฟาตรงนี้แหละ นี่แน่อ้อยอ้อยอ้อยอะไรกันเนี่ย มันนั่งทับจนจะเป็นเหน็บทั้งตัวแล้วเนี่ย โอ้ยมินโซ มินซึมเล็งโซฟาไว้แล้ว มินซึมนอนด้วย นี่แน่ โอ้โห นอนกันน่าอบอุ่นดีจังเลย งั้นพี่ขอนั่งเล่นด้วยคนนะ นี่แน่ โอ๊ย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 ไม่ไหวแล้วหนักหนักหนักหายใจไม่ออกเป็นเหน็บด้วยโอ๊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 ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่นสินั่นสิแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลยวันนี้บ้านเรามีแต่เรื่องแปลกๆนั่นสิมันชักจะแปลกเกินไปแล้วนะเนี่ยเราแค่ล่องหนนะแต่ตัวเรายังอยู่มานั่งทับเนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยเหรอเนี่ยว่าทับคนคนหนึ่งอยู่เนี่ยอุ๊ยจริงด้วยค่ะพี่ชูกระบาวฮะเออเออเออจริงจริงจริงอะไรเหรือมินเซจริงที่ว่าแผ่นดินไหวใช่ไหมใช่ใช่ใช่เลยค่ะอุ้ยหลุดปากเกือบไปแน่สงสัยแผ่นดินไหวจริงๆค่ะอยู่ดีๆพวกเราทุกคนก็ล้มแล้วเนรนาดเลยนอนนอนนอนหืมเมื่อไหร่พวกนี้จะเริ่มสงสัยสักทีเนี่ยว่าเปปเปอร์มินต์หายไปไหนไม่มีใครนึกถึงพูดถึงเปปเปอร์มินต์เลยเหรอเนี่ยแกล้งซะหน่อยดีกว่านี่แน่ฮะผีหลอกอยู่ดีๆพรมเช็ดเท้าก็ลอยมาตกตรงนี้ค่ะนี่แน่ว้ายอยู่ดีๆก็มีเทียนตกมาตรงนี้ค่ะผีหลอกผีหลอกฮ่า สนุกจังเลยสนุกจังเลยโยนอะไรใส่อีกดีนะ โต๊ะตัวนี้เลยดีไหมจะได้ตกใจสุดๆกันไปเลยหืมเกเรเกินไปแล้วนะนี่เด็กๆพี่ว่านะบ้านเรามีอะไรแปลกจริงๆแล้วล่ะเรารู้สึกว่าเรื่องแปลกๆมันจะอยู่แถวๆนั้นเดี๋ยวพี่จัดการเอง นี่แน่อ้อยแรงเกินไปแล้วนะชุกกระบาวก็เปปเปอร์มินต์น่ะกะจะโยนโต๊ะใส่พวกเราเลยนะไม่แรงกว่าหรอฮะนี่เห็นเปปเปอร์มินต์เหรอเนี่ยว้ายโป๊ะแตกแล้วว่ะ โถพี่ชูกระบาวไม่น่าพลาดเลยอะไรเนี่ยโป๊ะแตกพลาดพูดเรื่องอะไรกันอะเปปเปอร์มินต์ไม่เข้าใจ เออเออคือว่าพี่เปปเปอร์มินต์คะพวกเราอะเห็นพี่เปปเปอร์มินต์ได้ยินพี่เปปเปอร์มินต์ตลอดเลยค่ะพวกเราแกล้งไม่เห็นนะเอามาแกล้งเปปเปอร์มินต์ทำไมเนี่ยแล้วผ้าคลุมนี้มันไม่ได้ล่องหนได้จริงๆเหรอเนี่ยโธ่เปปเปอร์มินต์มันจะไปมีจริงได้ยังไงผ้าคลุมล่องหนน่ะมันมีแต่ในหนังโธ่เอ้ยถามคนขายแล้วนะเขารับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าล่องหนล่องหนเฮ้อเปปเปอร์มินต์โกรธแล้วจะไปจัดการคนขายที่มาหลอกขายของเปปเปอร์มินต์แล้วเปปเปอร์มินต์ก็ป้องทุกคนแล้วด้วยที่มันรุมกันแกล้งเปปเปอร์มินต์น่ะโหหยอกหยอกนะอย่ากดเลยอย่ากดเลยเมื่อกี้ก็กินเค้กอร่อยอร่อยของชูกบาวไปต้องสองจานใหญ่ๆแล้วไงนะนะนะเราเล่นเฉยๆขำๆมาอย่ากดนะอย่ากดนะเดี๋ยวชูกบาวอ่ะไปเอาเค้กอร่อยอร่อยมาให้อีกสามจานเลยอ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้เห็นกับเค้กแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปปเปอร์มินต์ขอขึ้นไปโทรจัดการร้านขายของก่อนนะหืมหลอกเปปเปอร์มินต์กันทุกคนเลยนะเนี่ย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ